สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราตัวแทนจากโรงเรียนปทุมเทพวิทยาคาร จะมานำเสนอโครงงานวิทยาศาสตร์ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย ในงานประชุมวิชาการแห่งชาติครั้งที่ 15 และสัปดาห์วิทยาศาสตร์ครั้งที่ 3 ของมหาวิทยาลัยขอนแก่นวิทยาเขตหนองคายค่ะ โดยโครงงานที่พวกเราทำนะคะ มีชื่อว่าการศึกษาและเปรียบเทียบประสิทธิภาพสารช่วยติดสีที่มีผลต่อสีของผ้าฝ้ายดิบ โดยมีสมาชิกดังนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพรพรรณ โพตนะ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวจิดาภา โชติการ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวศิรดา จันทรัตน์ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 ค่ะ โดยมีคุณครูที่ปรึกษาคือคุณครูสุวิชา ชาพิทักษ์ และคุณครูจตุพร นามบุปผา
โดยโครงงานของเรานะคะมีหมวดตามดังนี้ค่ะ สีที่นิยมใช้ในการย้อมผ้านะคะ มีอยู่ด้วยกัน 2 ชนิดก็คือ สีที่ได้จากธรรมชาติ แล้วก็สีที่สังเคราะห์ด้วยวิธีการทางเคมีค่ะ โดยสีที่ได้จากวิธีการสังเคราะห์นะคะ จะมีสารเคมีปะปนอยู่มากค่ะ จึงส่งผลอันตรายนะคะ ต่อทั้งผู้ใช้ผู้ย้อม แล้วก็ผู้ผลิตด้วยค่ะ แต่ถึงอย่างนั้นนะคะ ผู้ผลิตส่วนมากเนี่ยก็ยังเลือกที่จะใช้สารที่ได้จากการสังเคราะห์ทางเคมีค่ะ เนื่องจากสีนะคะจะมีความสดใสมาก แล้วก็ สามารถคงทนต่อแสงแดดได้ค่อนข้างดีค่ะ แต่ถึงอย่างนั้นนะคะจะส่งผลต่อสิ่งแวดล้อม แล้วก็สร้างผลกระทบเป็นจำนวนมากค่ะ นอกจากนี้นะคะ สีของธรรมชาติมีคุณสมบัติในการละลายน้ำแล้ว ยังมีคุณสมบัติในการติดเส้นได้ด้วยตนเองด้วยค่ะ แต่ว่าก็ยังมีข้อด้อยอยู่นะคะ นั่นก็คือสีจะไม่ค่อยคงทน ซีดจางง่าย ไม่คงทนต่อแสงแดดค่ะ ดังนั้นนะคะ เราจึงจำเป็นต้องใช้สารช่วยให้ติดค่ะ ซึ่งจากการศึกษานะคะ สารช่วยให้ติดนะคะ มีอยู่หลายชนิดด้วยกันค่ะ เช่น เกลือของโลหะบางชนิด เช่น อลูมิเนียม ทองแดง สารเคมีบางชนิดนะคะ เช่น กรดแอซิติก แล้วก็เกลือแกงค่ะ แต่ในบางหมู่บ้านนะคะ ที่มีการย้อมก็จะใช้สารช่วยให้ติดจากธรรมชาติ นั่นก็คือน้ำโคลนแล้วก็น้ำมะขามนั่นเองค่ะ มีการพัฒนาการย้อมสีค่ะ โดยการใช้วัสดุนาโนมาช่วยในการย้อม นั่นวัสดุนาโนนะคะ ส่วนใหญ่ที่นิยมใช้ก็คือไทเทเนียมไดออกไซด์และซิงค์ออกไซด์ค่ะ ซึ่งไม่เป็นพิษต่อสิ่งแวดล้อมนะคะ แล้วก็ไม่ก่อให้เกิดมลพิษด้วยค่ะ โดยโครงงานของเรานะคะ มีวัตถุประสงค์ดังนี้ค่ะ 1. เพื่อศึกษาคุณสมบัติของสารประกอบ นาโนซิงค์ออกไซด์ นาโนไทเทเนียมไดออกไซด์ และโซเดียมคลอไรด์ค่ะ 2. เพื่อศึกษาความเข้มของสีเมื่อใช้สารนาโนซิงค์ออกไซด์ นาโนไทเทเนียมไดออกไซด์ และโซเดียมคลอไรด์ เปรียบเทียบกับตอนที่ไม่ใช้สารช่วยติดสีค่ะ 3. นะคะ เพื่อศึกษาและเปรียบเทียบเกี่ยวกับความคงทนของสีผ้าฝ้ายจากขมิ้นนะคะ เมื่อใช้สารนาโนซิงค์ออกไซด์ นาโนไทเทเนียมไดออกไซด์ โซเดียมคลอไรด์เป็นสารช่วยติดค่ะ สมมติฐานนะคะ 1. สารประกอบนาโนซิงค์ออกไซด์ นาโนไทเทเนียมไดออกไซด์ โซเดียมคลอไรด์มีคุณสมบัติในการทำให้สีติดบนผ้าได้นานยิ่งขึ้นค่ะ 2. นะคะ สารประกอบนาโนซิงค์ออกไซด์สามารถถนอมสีผ้าได้ดีกว่าสารประกอบนาโนไทเทเนียมไดออกไซด์และโซเดียมคลอไรด์ค่ะ ตัวแปรที่ใช้ในการศึกษานะคะ ตัวแปรต้นได้แก่นาโนซิงค์ออกไซด์ นาโนไทเทเนียมไดออกไซด์ โซเดียมคลอไรด์ และผ้าที่ใช้ในการย้อมค่ะ ตัวแปรตามนะคะ คือความคงทนของสีผ้าฝ้ายเมื่อใช้สารช่วยติดค่ะ ตัวแปรควบคุมนะคะ ได้แก่สีจากขมิ้นค่ะ อุณหภูมิที่ใช้ในการต้มสีย้อมผ้าค่ะ ระยะเวลาที่ใช้ในการย้อมค่ะ ชนิดของผ้า ขนาดของผ้าที่ใช้ในการทดลอง และจำนวนครั้งในการซักผ้าค่ะ นิยามศัพท์เฉพาะนะคะ สารช่วยติดคือซิงค์ออกไซด์ ไทเทเนียมไดออกไซด์ และโซเดียมคลอไรด์ค่ะ สีย้อมจากธรรมชาตินะคะ คือสีเหลืองที่สกัดได้จากขมิ้นค่ะ ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับนะคะ 1. เข้าใจเกี่ยวกับคุณสมบัติ และความแตกต่างระหว่างสารประกอบนาโนไทเทเนียมไดออกไซด์ นาโนซิงค์ออกไซด์ และโซเดียมคลอไรด์ค่ะ 2. นะคะ เข้าใจเกี่ยวกับขั้นตอนการถนอมสีผ้าและการใช้สารช่วยให้ติดค่ะ 3. นะคะ สามารถนำความรู้นี้ไปประยุกต์ใช้กับผ้าชิ้นอื่นๆได้ เช่น ผ้าไหม ผ้าลูกไม้ เป็นต้นค่ะ
ค่ะ แล้ววัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการทดลองนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยเครื่องชั่งดิจิตอลบีกเกอร์ขนาด 250 มิลลิลิตร แอปพลิเคชัน Color Gap ตู้อบลมร้อน ช้อนตักสาร กะละมัง ถังน้ำ เตาไฟฟ้า ทัพพี และหม้อค่ะ วัสดุสารเคมีที่ใช้ในการทดลอง 1. นาโนซิงค์ออกไซด์ 2. สารประกอบไทเทเนียมไดออกไซด์ 3. ขมิ้น 4. น้ำกลั่น 5. โซเดียมคาร์บอเนต ผ้าฝ้าย และสบู่เหลวค่ะ โดยวิธีการทดลองนะคะ ขั้นตอนแรกคือขั้นตอนการเตรียมผ้าค่ะ เราจะนำผ้าฝ้ายด้ายดิบขนาด 10x15 เซนไปต้มในน้ำสบู่เหลวค่ะ แล้วก็ล้างออกด้วยน้ำสะอาดหลาย ๆ ครั้งเพื่อที่ให้ผ้าสะอาดค่ะ ต่อจากนั้นเรานำไปผึ่งลมให้แห้งค่ะ ขั้นตอนที่ 2 นะคะ คือขั้นตอนการเตรียมสีย้อมค่ะ ขั้นตอนการเตรียมคือ เรานำขมิ้นขนาด 5 กรัม ลงไปต้มประมาณ 1 ชั่วโมงค่ะ เรานำผ้าฝ้ายที่เราเตรียมไว้นะคะ ลงไปต้มในสีย้อมของเราค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราเก็บหลังจากที่ผ้าเย็นแล้ว เราเก็บผ้าฝ้ายที่เราย้อมแล้วลงไว้ในถุงซิปล็อกค่ะ แช่ไว้ประมาณ 1 คืนแล้วค่อยกลับมาดูใหม่ค่ะ ล้างน้ำสะอาดแล้วก็ตากให้แห้งในที่ร่มค่ะ ขั้นตอนต่อมาคือขั้นตอนการตรวจสอบค่าสี แล้วก็สีของผ้าฝ้ายค่ะ เราจะใช้ Color Gap ในการตรวจสอบค่ะ เราจะใช้ค่ามาตรฐานอุตสาหกรรม Fastness Washing นะคะในการตรวจสอบค่ะ หรือที่เราเรียกว่าการคงทนต่อสีในการซักค่ะ แล้วก็สังเกตจากผลที่ออกมาจากตัวแอปค่ะ ก็คือเราใช้ค่าของ RGB ในการตรวจสอบว่าค่าสีมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรค่ะ
ตารางผลการทดลองที่ 1 ไม่เติมสารช่วยติดหรือชุดควบคุมค่ะ
โดยความเข้มสีจากครั้งก่อนซักจนถึงครั้งซักครั้งที่ 5 เราจะเรียกมันว่าผลต่างนะคะ
พบมีการเปลี่ยนแปลงคือค่าเฉดสีแดง ค่าเฉดสีเขียว และค่าเฉดสีน้ำเงิน มีแนวโน้มลดลงค่อนข้างมากค่ะ โดยค่าเฉดสีแดงมีแนวโน้มลดลงถึง 17 หน่วย ค่าเฉดสีเขียวมีแนวโน้มลดลงถึง 13 หน่วย และค่าเฉดสีน้ำเงินมีแนวโน้มลดลงถึง 3 หน่วย นั่นแสดงว่าสีซีดจางหรือผ้าตกสีค่ะ ตารางผลการทดลองที่ 2 ใช้โซเดียมคลอไรด์เป็นสารช่วยติดค่ะ โดยมีการเปลี่ยนแปลงคือเฉดสีแดง สีเขียว และสีน้ำเงิน มีแนวโน้มลดลงค่อนข้างมากค่ะ โดยเฉดสีแดงมีแนวโน้มลดลงถึง 16 หน่วย เฉดสีเขียวมีแนวโน้มลดลงถึง 18 หน่วย และเฉดสีน้ำเงินมีแนวโน้มลดลงถึง 3 หน่วยค่ะ ตารางผลการทดลองที่ 3 ใช้นาโนซิงค์ออกไซด์เป็นสารช่วยติดค่ะ เราจะพบการเปลี่ยนแปลงคือ สีแดง สีเขียว และสีน้ำเงิน มีแนวโน้มการเปลี่ยนแปลงลดลงที่เล็กน้อยมาก โดยเฉดสีแดงมีแนวโน้มลดลงเพียงแค่ 4 ค่ะ เฉดสีเขียวมีแนวโน้มลดลงเพียงแค่ 6 และเฉดสีน้ำเงิน แทบจะไม่พบการเปลี่ยนแปลงเลยค่ะ ตารางผลการทดลองที่ 4 ใช้นาโนไทเทเนียมไดออกไซด์เป็นสารช่วยติดค่ะ เราจะพบการเปลี่ยนแปลงคือ เฉดสีแดง สีเขียว และสีน้ำเงิน มีแนวโน้มลดลงค่อนข้างมากค่ะ โดยเฉดสีแดงมีแนวโน้มลดลงถึง 11 หน่วย เฉดสีเขียวมีแนวโน้มลดลงถึง 11 หน่วย และเฉดสีน้ำเงินมีแนวโน้มลดลงถึง 1 หน่วยค่ะ แผนภูมิแสดงค่าความสัมพันธ์ระหว่างความเข้มสี RGB ที่ลดลงของสีผ้าที่ย้อมขมิ้นก่อนการซักและหลังการซักครั้งที่ 5 ค่ะ กับชนิดของสารช่วยติดค่ะ
โดยแกน y นะคะจะเป็นค่าความเข้มสีที่ลดลงค่ะ จะปรากฏว่าเฉดสีแดงนะคะ สิ่งที่ลดลงมากที่สุดคือชุดควบคุมค่ะ รองลงมาจะเป็นโซเดียมคลอไรด์และต่อมาคือนาโนไทเทเนียมไดออกไซด์และที่น้อยที่สุดคือนาโนซิงค์ออกไซด์ค่ะ และต่อมาคือเฉดสีเขียว ปรากฏว่าโซเดียมคลอไรด์จะมีค่าความเข้มสีที่ลดลงมากที่สุดค่ะ ต่อมาคือชุดควบคุม และรองลงมาคือนาโนไทเทเนียมไดออกไซด์และที่น้อยที่สุดคือนาโนซิงค์ออกไซด์ค่ะ และเฉดสีน้ำเงิน ปรากฏว่าชุดควบคุมและ โซเดียมคลอไรด์จะมีค่าความเข้มสีที่ลดลงมากที่สุดค่ะ รองลงมาคือนาโนไทเทเนียมไดออกไซด์และที่น้อยที่สุด จนแทบไม่ปรากฏเลยก็คือนาโนซิงค์ออกไซด์ค่ะ จากแผนภูมินะคะเราก็จะ <coughs> แสดงได้ว่า นาโนซิงค์ออกไซด์ค่ะทำให้ความคงทนของสีผ้ามากที่สุดค่ะ
อภิปรายผลการทดลองนะคะ สารที่ช่วยติดสีที่มีผลต่อการย้อมสีและการถนอมสีของผ้าฝ้าย เนื่องจากผลของโมเลกุลของสารย้อมสีเข้าไปช่วยให้เม็ดสีติดในผ้าฝ้ายได้อย่างคงทนส่งผลให้ค่าดูดกลืนแสงไม่เปลี่ยนแปลง นอกจากนี้สารประกอบนาโนซิงค์ออกไซด์ไม่มีผลต่อการทำให้สีของขมิ้นแปลงสภาพสีไปจากเดิม โดยพิจารณาจากค่าสี RGB ของสีแดงและสีเขียวที่ลดลงไม่มาก ส่วนของสีน้ำเงินไม่เปลี่ยนแปลงเมื่อซักไปแล้ว 5 ครั้ง เทียบกับโซเดียมคลอไรด์และนาโนไทเทเนียมไดออกไซด์ค่ะ
สรุปผลการทดลองนะคะ สารประกอบนาโนซิงค์ออกไซด์ นาโนไทเทเนียมไดออกไซด์ มีผลต่อความคงทนของสีผ้าฝ้ายที่ย้อมจากขมิ้น ส่วนโซเดียมคลอไรด์มีผลเพียงเล็กน้อยค่ะ
2 นะคะ ค่าสี RGB ที่ปรากฏบนผ้าที่ย้อมซึ่งตรวจจากแอปพลิเคชัน Color Gap นะคะ ในเฉดสีแดง เฉดสีเขียว มีปริมาณลดลงมากกว่าเฉดสีน้ำเงิน เมื่อใช้สารประกอบนาโนซิงค์ออกไซด์ค่ะ
นาโนซิงค์ออกไซด์สามารถถนอมสีผ้าได้ดีกว่านาโนไทเทเนียมไดออกไซด์และโซเดียมคลอไรด์ค่ะ ข้อเสนอแนะนะคะ การวัดค่าสีจากแอปพลิเคชัน Color Gap ต้องวัดในที่มีสภาวะการรบกวนของแสงจากภายนอกให้น้อยที่สุด และวัดในสภาวะความเข้มแสงจากภายนอกเท่ากันค่ะ
การวัดค่าความเข้มสีสามารถวัดด้วยวิธีการอื่นๆ เช่น การวัดด้วย Color Limiter เพื่อที่ให้ได้ค่าความถูกต้องและแม่นยำค่ะ
3 นะคะ การใช้สีย้อมจากธรรมชาติ สามารถเลือกใช้สีที่สดใส หรือสีที่ต้องการได้ค่ะ โดยคำนึงถึงสารสกัดจากสีธรรมชาติด้วยค่ะ พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ
จุดประกายความคิด
ช่วยพัฒนาชีวิต
โดยวิทยาศาสตร์
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ